ตอนน้ำมัน
บ้านตีเซิร์กท่านผู้ชม
ตอนน้ำมัน
สวัสดีท่านผู้ชม ก็มาพบกับช่อง Thip channel เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆ วันที่ใดก็บ่ฮู้มื้อนี้ <laughs> บ่จื่อเนาะว่าวันที่ใด แต่ว่ามื้อนี้หั้นเมนูมื้อนี้ก็คือเฮ็ดซี้นดาด หรือว่าเฮ็ดหมูกระทะกินเนาะ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าบ่ได้กินซี้น <laughs> บ่ได้กินเนื้อกินไข่โดนๆ แล้ว ตั้งแต่กินหมูกระทะครั้งล่าสุดก็ตั้งแต่ลงนาใหม่เนาะพี่น้อง ตั้งแต่เดือน 6 แล้วก็เดือนนี้ก็เดือน 8 แล้ว 2 เดือน <laughs> 2 เดือนปลายแล้วเนาะ ก็เดือน 9 เลย 3 เดือนแล้วเนาะ บ่ได้กิน แล้วก็เลยมื้อนี้ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดหมูกระทะกินเนาะ พอดีทิพย์คิดอยาก โดนๆ ก็กินเทื่อหนึ่งเนาะ <laughs> นี่ แล้วก็ซื้อเครื่องมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ฮะ อ้าว มีแหละ เอาไปดังไฟนี่
ตอนนี้เฮาสิพาท่านผู้ชมไปเลาะตลาด แล้วก็ไปซื้อเครื่องเฮ็ดซี้นดาด
เอาไปเฮ็ดหยังกะหล่ำ จะกินกะใช้ เอาผักกาดขาวหั่นเอา เลาะไปต่อจักสิได้อิหยัง เลาะเข้าใน
ได้เอียนนะ
เฮาเอามือดอก
สีมันขาดละ ได้ โอ้ย บ่ได้อ้วนนะ
อั
นนี้เท่าไหร่นี่
เงิน เงิน นี่แล้ว จากไปเลาะเบิ่งก่อนว่าซั่นนะ บ่งก่อน
มาบ่ได้
เริ่ม หอมปอมเอาบ่หอมปอม หนอก ทางในหัน หันคอน หาเงินบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าจังมันเอาเงินไปไหวนี่ใช่ เออนะ เอาไว้ดีๆเด้อ กุล่านี่แจวเอออันนี้ฮะ <laughs> กลับมาหารเก่า
นี่ก็เครื่องที่ซื้อมาเนาะพี่น้องก็ไปซื้อมาเมื่อกี้แหละ แต่ว่ามันก็เครื่องหลายอยู่แล้วเนาะเฮ็ดแต่ละเทื่อนี่ แล้วก็อันนี้ก็ผัก อันนี้ได้ซื้อมาแล้วก็ ผักมะนองต้องแตง แล้วก็ เส้นร่อนนี่ก็ผัก แล้วก็อันนี้ก็มะนาวมะเขือเนาะแล้วก็ซอสซื้อใหม่แล้วก็อันนี้ก็ เป็นผัก <laughs> ส่วนหลายก็มีแต่ผักแต่มีเห็ดเนาะเห็ดได้ชนิดเดียว มีเห็ดเฟืองแต่ว่าบ่ซื้อก็เลยเอาแต่เห็ดเค็มเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำจิ้มแจ่วอันนี้ก็ ไอ้ธง10,000ซองธงกับซาวซื้อซองธงแล้วก็เนื้อก็อยู่ในนี่เนาะเนื้ออยู่นี่ เนื้ออยู่นี่ซื้อเนื้อโลหนึ่งแล้วก็ซื้อ เอิ้นว่าข้างปลาหมึกเนาะโลหนึ่ง อยากละโล มากิน <laughs> บำรุงพี่น้อง คิดอยากจักจังได้มื้อนี้คิดอยากกินแต่ป่นกบหลายมื้อแล้วเนาะก็เลยแบบอยากเปลี่ยนเมนูใหม่ นี่ก็คือน้ำซุปเนาะทิพซื้อน้ำซุปเอามาเลยเพราะว่า มีแฟนคลับว่าอันบ่ต้องต้มน้ำซื้อเอาน้ำซุปที่เขาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอิหยังหันมาเลยเนาะทิพย์ก็ซื้อมาซองถุงถุงละ5,000ซองถุงก็10,000หรือว่าประมาณ35 บาทเนาะพี่น้องซองถุงนี่ เดี๋ยวจะมาก่อไฟมาหมักเนื้อกันก็สิมาซอยซี้นนี่อันนี้ซี้นโลหนึ่งเนาะ มันให้ทรงจักสิมันบ่มันบ่เด้อนี่ นี่เฮากะสิมาซอยซี้นพี่น้อง จักคิดจังได๋มื้อนี้คิดยาก คิดอยากกิน บำรุงเนาะ ไผก็ว่าจ่อยแฮง เต้าบัดนี้พี่น้อง
โกะเด้อลูก โกะเบิ่งเอื้อยเด้อ บัวไลเบิ่งเอื้อยเด้
ฮะ น้ำซุป น้ำซุป ซื้อเอาเนาะ น้ำซุปบ่ได้ต้ม
หาข้าวส่ำคนส่ำกันกับเฮา
สิกินพี่น้อง <laughs> ไผก็ว่าท้วงว่าจ่อยหลายๆ ก็เลยมื้อนี้เพิ่มน้ำหนักเนาะมื้อนี้ อันนี้ก็ซี้น อันนั้นโลหนึ่งเนาะ เนื้อโลหนึ่ง แล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึกก็โลหนึ่ง อันนี้หม้อ <laughs> แหล่ๆ หม้อแหล่ แต่ว่าสะอาดอยู่ <laughs> แล้วก็ซื้ออันนี้เนาะ แล้วก็อันนี้แจ่ว ยังบ่ทันได้แกะ แจ่วสองถุง แล้วก็มีเห็ด แล้วก็มีผัก ผักอยู่นี่
มันใจในโต๊ะ
ทหาร
โอ้ ไม่ใช่
เอามีดมาเลยเด้อ
มีด มันเจ็บเนี่ย มีดอัน
ที่ตัดอันนี้แหละ
เฮ็ดไข่ดาวบ่เจาะฮูน้อยๆ กินแล้ว สุกแล้วลูก
อยู่บ้านบ่มีไม้ถูพี่น้อง ก็เลยได้แบบเหลาไม้แล้วก็พับเคิ่ง แล้วก็อันเฮ็ดเป็นไม้ถู เด้ บักอันนี้ใส่แล้วบ่
น้ำปลาบ่มีบ่
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลง เฮ็ดกินดาดมื้อนี้ เอิ้นพี่น้องกินข้าวได้ไหม
ข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ เด้อ อาหารแลงมื้อนี้ อาหารกินอาหารว่าง
กินอาหารดีมื้อนี้
อาหารเบา
ๆ อันนั้น
อาหารบ่มีเวียก
ใส่หวาน
มันเป็นไรแซ่บเบานี่
อาหารหนักเลยมื้อนี้นะ
จำมาใจผม
เอ้า
ใช่เถอะฮะ
ข้าว ข้าวสามัคคีมื้อนี้
ทั่วน้ำบกเลย
รสชาติมันก็คืออยู่ฮ้านอยู่ในท่านผู้ชม เพราะว่าน้ำซุปหั้นซื้อเอา
ยับมาจ้าฮะ
นั่นแหละ แกงเอาเอง
เฮ้ย มาโรยไปข้างล่าง อันน้ำใช่ มันเป็นน้ำก้อย เออ เบียง เบียง หมดของมึงอะ แม่ แม่ แม่จ้ะ แม่จะบอกเฮ้ย
กูเห็นเป็นกินหัว เป็นอย่างเงี้ย
เป็นวินเพราะว่าอาบน้ำขึ้นไปแล้วเพราะว่า
เป็นคนดีบ่มักเป็นวิน
นุ่งเครื่องเพราะว่า วินหัวบุบหมบออกมาดูบ่ บ่ได้วินแต่เฮิงล่ะ
เอา
บ่ได้ยินจ้ะ
หมดเอาใส่ลงเขาหรือบ่
ให้ซอยบ่มา
มีทาง แย่บ่เลย
ก็ตักน้ำส้ม
มีทาง
เด้ตาผมสูบสาย
ใส่อีกว่ามันแห้งแล้ว
เพราะว่าบ่ได้
ถ้าหนาหนักมดแล้วนะ มองยังมะ
มาเผ็ด
มองยัง
ทำมา
โอ้ยบอง
ขอโทษก่อน
เฮ็ดจังบ่
ขอโทษขอโทษ
กินบอง บองไฟใหม่ๆ มันบ่
น้ำ
ไม่ค่อยหรอก
มีหมูอันกินหมูอันมันบ่คือจังบ่เอามันบ่
เอาลงเลยปะ ใส่เรื่องไปกิน
เออ
มันบ่ไล่
เออ เออมันเพชรไปล้างบวงไปล้างโลด
ถวยมันสิรอถวยแล้วบาทนี่
อย่าใส่ร้ายมันสิเหียมันสิทอดทันทีค่ะมาถอนไหน
มันสิล้างถ้วยแล้วคือว่าอะไร โอ้ย
หมดอันหนึ่งแล้วก็อันหนึ่งเด้อ
เก็บเขามาใหม่
เป็นแม่นว่า
ไม่อันดำปลาหมึกคือบ่ลงดำ
ลงแล้วลายอยู่ปลาหมึก
มาดูหมอเผ็ด ไม่ถูนี่ก็ได้
ประตูมันทำอะไร
เอาล่ะ
อะไรๆลูกอย่ายื่นใส่นะยันคุบเนี่ยนะนั่งลงนั่งลงฮ่าฮ่าฮ่า
อย่ายื่นนะลูกลมนะ
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
เอาไป
เด้เนี่ยมาเลย
ปูไปทางคุณมานี่
เด้มาอยู่ทางแดงสิตา
ลูกก็กินอีนี่มาข้ามกับอันแดงมา
เอาหลอดลงเห็นปะ เฮิงเลยนะ
แต่มึงบอกมึงไปหลวกปลาหมึกเนี่ย
เราก็มือเรื่อง
หม้อที่กินนะมันหน่อยเนาะท่านผู้ชมก็เลยจะมีอีกเตาหนึ่งแล้วก็สำหรับเอาไปพักไปลวกเอาปลาหมึกไปลวกหรือว่าเอาสินเอาหยังไปลวกแล้วก็จึงมาลงตัวนั้นเพราะว่าหม้อนั้นมันหน่อยคันสิเอาลงหันเลยมันนานสุกแล้วก็คนผัดลายเนาะก็เลยบ่ทันใจก็เลยต้องใส่อีกหม้อหนึ่งมาลวกสวยแล้วมึงก็บอกเลย
กินโมค่ะ
ใส่หมักเผ็ดลูก
เดี๋ยว
ซอยหมดแล้ว
แค่ทอดมันเลย
หมดแล้วนะ
ไม่จ่อยไม่ก็เอามา
มันบ่มีอันนั้นเนาะ
เท่านั้นแล้วว่าของในถ้วยเนาะ
มันมีน้ำมันมันแล้วมันใหม่
อ้าวอยู่ทงก็มี
เดี๋ยวตักใส่ถ้วยแม่นะ
เด้น้ำมันก็ได้หันกันอยู่นะลูก
น้ำมันคือบ่ใส่เนี่ย
เอาซีนโม่เดี๋ยว
ตอนโมค่ะเอามาใส่นี่
ตอกใส่ถ้วยนี่
ว่าตอนโมเอามาใส่
งานไปไหน
เด้หมอพดเอาปลาหมึกไปลงคุณ
ทางกลาง
ปลาหมึกไปลงหมอตัวไปลวกอยู่พุ่น
อันนั้นกูสิลวกนะ
เอามาตอนนั้น
นะแนมคนเด้อก็หมอ
ไปในเบิ้งเด้อ
โอ้หลบนะ
เด้อ
ตอนน้ำมันมันเอามาใส่
มืดนะของกวน
ปานตีเซิร์กท่านผู้ชม
นี่นี่ดู ตอนน้ำมันมันจะเป็นเปลือง
คอยได้ตัวหยางแล้วบังเฮือนอันแล้วบัง
เอามาใส่
แจวคือเข้มแท้
เต้าคอยอยู่
แก้วแคม
ระวังเด้อยันแมงตัวนี้อยู่
เกลือลายมันสิเฮ็ด
เอากะเอา อันใจอ่ะ เอาสุกใส่
แดง
จ้า
เอามาหามเห็ด
อ่ะลูกอ่ะ
เอาไปบัดนี้
เอาลงใส่หม้อค่ะนะ
ตอกลงหม้อนี่
โอ้มันก็เต็มแล้วมันสุกเลยเสียลงไปเนี่ยโอ้
เอาลงแล้ว
ย
มาอยู่นาน
มันกินง่าย
อืม มันสาดเหลือรอ
โอ้ย พะสิแลนบุค่ะหันลูก
แล้วกูจะบอกว่าเป็นวิน
เป็นการกินซินดาดสามัคคีในฮอบแรกเนาะพี่น้อง อันฮอบแรกสามัคคีรวมญาติจังซี่ แต่ก่อนนะทิพย์เคยเฮ็ดซินดาดกินช่วงลงดำนาใหม่เนาะ ตั้งแต่เดือน 6 แล้วก็บ่ทันได้เฮ็ดกินอีกจักเทื่อ แล้วก็เลยแบบแต่ละมื้อกินแต่อาหารธรรมชาติ ก็คือมีป่นปลาเนาะ ป่นกบ แกงปลา แหนมมะเขืออิหยัง แล้วก็เลยแบบมื้อนั้นก็เลยคิดอยากอันซินดาด <laughs> กะคุ้มอยู่ได้สำหรับการซื้อซินดาดมาเฮ็ดกินที่บ้านเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นก็กิน ที่แรกก็มีทิพย์เนาะ สองก็น้องสาว สามก็น้องชาย สี่ก็แฟนน้องชาย ห้าก็คือแม่ แล้วก็มีหลานสองคนเนาะ ลิซ่ากับมันตาโหล แล้วก็ต่อมาก็มีน้าบ่าวมาอีก ก็คือมีน้าบ่าว แล้วก็มีเมียน้าบ่าว แล้วก็มีลูกน้าบ่าวอีกสองคน แล้วก็มีอันน้าบ่าวอีกคนหนึ่งมารวมๆ ก็คือเป็น 10 คนเนาะพี่น้อง ซึ่งทิพย์ซื้อทั้งหมดในมื้อนั้นก็ประมาณ 500 บาทเนาะ คือจะมีซื้อเนื้อหมู ทิพย์ซื้อก็คือเนื้อหมู 45,000 แล้วก็มีปลาหมึกประมาณ 30,000 เนาะ แล้วก็จะมีผัก มีเครื่องปรุง มีอิหยังสารพัดเนาะ รวมมีน้ำซุปเนาะ น้ำซุปหั้นทิพย์ซื้อเอา เพราะว่าถ้าจะมาปรุงเอง เฮาก็ต้องได้ซื้อเครื่องนู่นนี่นั่น เพื่อจะมาปรุงน้ำซุป อันมีแฟนคลับบอกว่าซื้อเอาเลยมันง่ายดีเนาะ ทิพย์ก็เลยแบบซื้อเอา แล้วก็มาเฮ็ดกินเนาะ คิดอยากพี่น้อง รู้สึกแบบช่วงนี้ผอมหลายเนาะ <laughs> หน้าจะเป็นเหลี่ยม แล้วก็เลยคิดอยากกินอันเมนูซินดาด ก็เลยว่าซื้อมาเฮ็ดกินเนาะ ซึ่งถ้าแบบเฮาไปกินอยู่ฮ้านนะก็บ่ต่ำกว่าหัวหนึ่ง 200 แล้วพี่น้อง อันนี้ทิพย์จ่ายประมาณ 500 บาท ได้กินหมด 10 คนเนาะ ได้กินหมดทั้งครอบครัวทั้งญาติ ที่ว่ามันก็คุ้มเนาะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมได้กินข้าวอยู่ไสอร่อย หรือว่ากินข้าวกับผู้ใดอร่อยที่สุดเนาะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกทิพย์แหน่เด้อ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ทิพย์แหน่เนาะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย